ล่มสลายกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเพทราชาครองราชย์กรุงศรีอยุธยาอยู่ 15 ปี กษัตริย์กรุงศรีอยุธยาพระองค์ต่อมาคือสมเด็จพระเจ้าเสือ เป็นผู้มีบทบาทอย่างมากในการสนับสนุนให้สมเด็จพระเพทราชาทำการยึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์ ในรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชา สมเด็จพระเจ้าเสือได้เป็นวังหน้า ซึ่งหมายถึงมีสิทธิในการสืบราชสมบัติ และพระองค์ก็เป็นเพียงกลุ่มอำนาจเพียงกลุ่มเดียวที่เข้มแข็งที่สุดในรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชา ดังนั้นเมื่อพระเพทราชาสวรรคตลงปัญหาเรื่องการแข่งแย่งและสืบราชสมบัติจึงไม่ปรากฏ
เท่าไหร่
รัชกาลของสมเด็จพระเจ้าเสือดูเหมือนจะเรียบร้อย ไม่ปรากฏปัญหาทั้งภายในและภายนอก กระนั้นพระองค์ก็ครองราชย์ด้วยระยะเวลาเพียงไม่นานคือ 6 ปีเท่านั้น กษัตริย์พระองค์ต่อมาก็คือพระเจ้าท้ายสระพระราชโอรสของพระเจ้าเสือ พระเจ้าท้ายสระเป็นกษัตริย์กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่คริสต์ศักราช 1709 รัชสมัยของพระองค์บ้านเมืองเริ่มกลับมาเป็นปกติ กิจการการค้าเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง มีการติดต่อและค้าขายกับต่างชาติอีกสมัย โดยเฉพาะกับจีน ในรัชกาลของพระองค์มีพระอนุชาคือ พระเจ้าบรมโกศเป็นกรมพระราชวังบวรหรือวังหน้า เมื่อบ้านเมืองกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาภายในก็เริ่มปรากฏให้เห็นอีกครั้งด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการสืบราชสมบัติ กรมพระราชวังบวรได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ แล้วมีการกำจัดกวาดล้างบรรดาขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเจ้าฟ้าอภัยออกไป แล้วทรงจัดสรรอำนาจในกลุ่มขุนนางที่เป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือพระองค์ ให้ได้เป็นกษัตริย์สำเร็จ ทรงพระราชทานอำนาจและยศศักดิ์ให้กับบรรดาขุนนางที่ช่วยเหลือในการศึกครั้งนี้ ทั้งข้าหลวงเดิมก็ได้รับการแต่งตั้งกันทั่วหน้า ปัญหาการเมืองอันกลายเป็นสงครามกลางเมืองครั้งนี้เป็นสงครามกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อยุธยา สูญเสียไพร่พลยุทโธปกรณ์ไปเป็นจำนวนมาก บางส่วนของพระบรมมหาราชวังเสียหาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครองราชย์เมื่อปีคริสต์ศักราช 1733 หลังจากศึกกลางเมืองสำเร็จโทษเจ้าฟ้าอภัยและพวกแล้ว พระองค์ทรงเกรงในเวลาต่อมาว่าบรรดาขุนนางที่ได้รับการพระราชทานยศนั้นจะมีกำลัง และมาสร้างปัญหากับราชบัลลังก์ได้ ดังนั้นพระองค์จึงได้ตั้งเชื้อพระวงศ์ให้ทรงกรมเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพื่อคานอำนาจของขุนนางที่อาจจะคิดการใหญ่ ดังนั้นรัชสมัยของพระองค์จึงมีการปรับปรุงการปกครองโดยการขยายการตั้งเจ้าทรงกรมที่จากเดิมมีเพียงสามกรมเป็น 12 กรม และให้แต่ละกรมมีอำนาจในการปกครองไพร่ของตนเอง แม้จะมีเป้าหมายอยู่ที่การคานอำนาจกันของขุนนางกับเจ้า แต่กระนั้นการปรับปรุงการปกครองเช่นนี้ก็ทำให้การขยายกรมที่คุมไพร่ทำให้การบังคับบัญชากำลังคนกระจัดกระจายไปอยู่ตามกรมต่างๆ ทำให้ไม่สามารถเผชิญศึกภายนอกได้อย่างสะดวก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครองราชย์ยาวนาน 27 ปี เมื่อสวรรคตกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ขึ้นเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร หรือรู้จักกันดีในพระนาม ขุนหลวงหาวัด ต่อมาเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรขึ้นครองราชย์แล้วเพียงไม่นานก็ทรงถวายราชสมบัติให้แก่พระเชษฐาร่วมพระราชมารดาของพระองค์นั้นคือเจ้าฟ้ากรมขุนอนุรักษ์มนตรี กรมขุนอนุรักษ์มนตรีเป็นกษัตริย์ทรงพระนามสมเด็จพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ ปกครองกรุงศรีอยุธยาอย่างอ่อนแอตามพระราชพงศาวดาร ต่อมาพม่ายกทัพเข้ามาล้อมกรุงศรีอยุธยา ทำให้ต้องไปอัญเชิญให้สมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรที่ทรงผนวชอยู่กลับมาทรงช่วยรบจนสามารถชนะศึกได้ แต่แล้วพระเจ้าอุทุมพรก็ถวายราชสมบัติคืนกลับให้พระเชษฐาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งครั้งหลังนี้เมื่อพม่ายกมาล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้อย่างมั่นคง สามารถตีเข้ากรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จเป็นอันปิดฉาก 417 ปีของกรุงศรีอยุธยาที่มากมายด้วยการแข่งแย่งแข่งขันเพื่อราชสมบัติจากบ้านเมืองอันรุ่งเรืองไพศาลกลายเป็นเมืองร้างและถูกทอดทิ้งให้กลายเป็นที่โจษขานกันในประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ไปในที่สุด